บรรยากาศยามเช้าณธาตุพนมเพลสรีสอร์ทอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ ที่มองเห็นไกลๆก็คือองค์พระธาตุพนมนะครับ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็จะไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมนะครับ
เช้ากันก่อนนะครับ ที่
ก่อนจะออกเดินทางนะครับเราก็รับประทานอาหารเช้าที่ทางโรงแรมจัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ของทางโรงแรมนะครับ อาหารกับ ไข่กระทะนะครับ คุณโก้
ก็เป็นอาหารง่าย
ถ่ายไม่ได้หรอ ถ่ายไม่ได้
ๆไก่กระทะแล้วก็
ฮะ
ข้าวต้ม
หันยังไง อ๋อ ครับตอนนี้เราก็จะไป ไหว้พระธาตุพนมกันนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับทางคณะเราก็ได้มีโอกาสมาไหว้สักการะองค์พระธาตุพนมนะครับ
นะครับวันนี้ก็
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอธาตุพนม
มีเสา เราก็
และก็
บูชากันก่อนนะครับเพื่อ
จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เจดีย์ก็เป็นทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ อายุการก่อสร้างก็ไม่ต่ำกว่า 500 ปี หลังจากนั้นแล้วเราก็ไปเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์ขององค์พระธาตุพนมนะครับ เรื่องของประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับ
วิ่งมาแล้ว ไอ้คนเสื้อเหลืองคนนั้น เห็นไหมคะทุกคน เป็นบ้าไปแล้ว วิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้ว
เรากำลังจะออกจาก อำเภอท่าพนมนะครับอันดับถัดไปเราก็จะไปที่องค์พระธาตุเรณูนครนะครับ
ไปดูโรงเรียน
ซึ่งเป็น องค์พระธาตุประจำคนที่เกิดวันจันทร์นะครับส่วนองค์พระธาตุพนมนี้เป็นองค์พระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ นักขัตฤกษ์นี่ปีอะไรนะ จำไม่ได้ นะครับ
อันนี้คืออะไร
ปีวอกอ๋อปีวอกใช่ครับธาตุพนม สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกแล้วก็เป็นนี่ครับ
อันนี้บรรยากาศ
พระองค์ พระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันจันทร์เอ้ยวันอาทิตย์นะครับ มาถึงวัดบูร ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ วัดพระธาตุเรณูนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้โห เพิ่งมาครั้งแรกเลยครับ
มีโฮมไหม
ไม่มีเลยไหม อยู่ไกล ผู้ร้อยหาย ไม่เคยเอาได้
ซ้าย
เรามา ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงองค์ พระธาตุเรณูแล้วนะครับ เป็น องค์พระธาตุ ประจำคนเกิด วันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็จะ มาสักการะบูชานะครับ องค์พระธาตุสวยงามสีเป็นสีชมพูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ออกจากวัดพระธาตุเรณูแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครพนมก็ในทริปการเดินทางของพวกเราชาวสัพเพเหระออนทัวร์ก็ 80% ก็จะเป็นวัดวาอาราม <laughs> เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังไม่เคยมานะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับ ทาง ผมเองแล้วก็เด็กน้อยด้วยเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปครับที่ จังหวัด นครพระ
นมนมนม
นมนมนม
ไปเที่ยวที่ไหนบอกก่อน
นมนม
อีก100 คนของข้าพเจ้านะจะถึงบ้านลุงโฮแล้วนะโก้
ครับจุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปณจังหวัดนครพนมนะครับ
โก้
ก็คือบ้านลุงโฮนะครับก็คือลุงโฮก็คือท่านอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์นะครับเป็นที่พำนักของท่านนะครับใน
ถึงแล้วครับบ้านลุงโฮ
สมัยสงครามเวียดนามที่ท่านได้ลี้ภัยการเมืองมาอยู่ที่ประเทศไทยในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ
แม่นค่ะ
เราก็จะไปเยี่ยมชมกันนิดหน่อยนะครับ
ถ้าปูหนูมากกู้ชาติเอาลูกน้องมากู้ชาติเลย เอาลูกโม่เนี่ยค่ะลูกโม่จ้ะ
ก็จากการที่เราได้ฟังผู้ที่เฝ้าสถานที่แห่งนี้นะครับ
จ้า
ก็ทราบว่าเป็น ลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากท่านได้เฝ้าอยู่นะ
อันนี้แหละกู้ชาติยวนก่อนที่เป็นประเทศเวียดนามค่ะ
บ้านแห่งนี้นะครับ
ครับ นี่เป็นของ
จริงอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นของส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลแต่ไม่ใช่บุคคลค่ะ
ครับ
เพราะตรงนี้ยิ่งกว่าที่สาธารณะค่ะใครก็ได้ตลอดค่ะ
โอเคครับ
เพียงแต่ว่ากฎหมายไทยเงินรัฐบาลไทยกับเวียดนามไม่ช่วยเหลือเท่านั้นเอง
อืม
จะดูแลเอง
อืม
แต่เป็นประวัติศาสตร์แท้จริงค่ะ
ครับอืม
แต่ก่อนบ้านไม้เนี่ยจนบ้านปูนรวยเลยทุบบ้านไม้ทิ้ง เลยสร้างปูนเอา
นี่อีกหลังหนึ่งครับเป็นบ้านของผู้ที่ สืบเชื้อสายมานะครับเป็นลูกเป็นหลานเนาะ ที่ดูแลที่ตรงนี้อยู่ครับของ อดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์นะครับ อ๋อ ครับ
ไปดูบ้านไปดูบ้าน
อืม ยอดเลยครับ ชิงช้าด้วยชิงช้าใหญ่เลยดูสิ
โอ้
ชิงช้าใหญ่เลย
เรียนอยู่มไหนคะ
เราเองมา
อยู่ป .6 ค่ะ
โอ้ป.6
อ่า
เหมยตัวโรยแปลว่าอายุเท่าไหร่
ปกติเราพูดแต่ภาษาเขมร
จ้า เออ หอกก็หย่อยห้องแปลว่าเรียนเก่งหรือยังเรียนเก่งไหม
แล้วภาษาเขียนเราเขียนยากไหม
เขียนยากเหมือนภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ
เขียนยากไหม อ๋อ
แต่ที่เรียนจะได้ไงใช่
และเราก็ได้เรียนภาษาเวียดนามเล็กๆน้อยๆนะครับจากคุณพี่
เราเรียนภาษาไทย
ที่ดูแลบ้านหลังนี้นะครับ
ใช่ใช่
ค่ะนั่นแหละ
แต่พูดได้
พูดได้ค่ะ
ชิงชา
จิบน้ำชา
ชิมน้ำชาที่บ้านลุงโฮก่อนครับ
ได้ ก็เลย
นี่ครับกับคุณป้า
บ้านลุงโฮชาลดความดันไขมัน
ชาลดความดัน แต่จะซื้อชาสักห่อหนึ่ง
ค่ะ ชานี้ลดความดันไขมันต้านมะเร็งท้องไม่ผูกแต่ด้านในค่ะ
อืม
อร่อยจ้ะ
ไหนห่ออันนี้ห่อไหนครับนี่
ก็ห่อนี้นะคะเนาะ นี่ไงห่อนี้ค่ะจ้า
อ๋อมีเนาะเท่าไหร่ครับนี่150
150ค่ะ
เนาะ
จ้า
ไม่ลดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะที่จริงขายห่อ200ลดให้550ค่ะ
อ๋อเหลือ 150
ไป จ้า150จะมีใบมะตูมใบชา
อ๋อมีผสมกันใช่ไหมครับ
ใช่มันจะอร่อยมันจะหอม
อ๋อมันไม่ใช่ชาอย่างเดียวเนาะ
ค่ะไม่ใช่อย่างเดียวชาอย่างเดียวคือตัวนี้
เออมันหอม อืม
นี่ตัวนี้มันมีปีละหนนะคะคือไม่มีขายนะคะ
กลิ่นหอมออกไปจากกล้องเลยนะ
ค่ะ
เอาห่อหนึ่งครับ
จ้าได้จ้าใส่ถุงให้นะคะ
หลังจากเสร็จจากบ้านลุงโฮแล้วนะครับ คณะเราก็จะไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ซึ่ง
อร่อยดี
เป็น ที่ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของทางจังหวัดนครพนมนะครับ ปลาส่วนใหญ่ในที่นี้ก็จะเป็นปลาที่เป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากพอสมควรนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับมาแล้วครับทีมนกขมิ้นทัวร์ของเราครับ ก็จะไปดูปลากันครับ <laughs> จะไปดูปลากัน
ครับสำหรับในตอนนี้นะครับ คณะของเราก็มาถึงสถานีเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ
ไปเลยครับ โลกของปลาแม่น้ำโขง
สัตว์น้ำจืดนะครับ
Under World ศูนย์วิทยาศาสตร์
ที่จังหวัดนครพนมนะครับ
นครพนม
ก็เป็นลักษณะของสถานีเพาะพันธุ์
เป็ดข้างหน้าด้วยซื้อตั๋วก่อน
เลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับเป็นปลาและก็สัตว์น้ำประเภทอื่นๆ
ค่าบริการนะ
ก็เป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ต่างๆของ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนักเรียนเองนะครับน่าจะมาเยี่ยมชมได้นะครับ
ตอนนี้เต่า
ก็มีสัตว์น้ำหลากหลายประเภทนะครับ
โอ้ยตะภาพ
ที่เป็นตะภาพน้ำเนาะ
น้ำนี่ไง อันนี้ปลากระเบนเนี่ยมีลายจุด
แล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับ
มือ
เอามาชมกัน
ไม่หมดตัวอย่างยาวอ่ะ
สำหรับสัตว์น้ำนะครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาที่อยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ
โอ้ปลาอะไรนะยาว ปลาปูนา เป็นปลาแม่น้ำโขง
เป็นปลาที่ ค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับ
ปลากระสงครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งปลาบางชนิดนั้นเราก็เพิ่งพบเพิ่งเคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นเลยนะ เนี่ยปลา
สถานีเพาะพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้นะครับ
มันดุมาก มันจะโฉบกินเหยื่อ อันนี้ปลาขาวดำนะครับ นี่ เพราะว่าเขาไม่ขาวเขาไม่ดำ
ปลาแปลกๆนะครับ ก็มาดูได้นะครับ
ปลาหมึก บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็ ปลาบึกนะครับมีมากมาย
เอาเซลฟี่เซลฟี่
ที่อุโมงค์ ให้ท่านเข้ามาชม ในสไลเดอร์
ปลาบึกเพียบเลยครับ
อุโมงค์ใต้น้ำสถานที่
ปลาบึกเยอะเลย
แห่งนี้นะครับ ก็เป็น ปลาบึกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดูสำหรับ ตัวผมเองแล้วก็ติดตาตื่นใจนะครับ เหมือนประสบการณ์นอกสถานที่
ครับปล
มันมีความอยู่ในน้ำมันมี
ไป
เจี๊ยบปูปลาร้าพริก3 เม็ด
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเสร็จแล้วนะครับคณะเราก็มารับประทานอาหาร
กะเพราหมูสับ
แล้วก็เดินชมบรรยากาศบริเวณถนนคนเดินของจังหวัดนครพนมนะครับ ก็เดินชมบรรยากาศกันสักหน่อยนะ ชมกันยาวๆไปเลยนะครับสำหรับบรรยากาศริมโขง บริเวณลาน ศรีสัตนาคานะครับจังหวัดนครพนม แล้วก็บรรยากาศของผู้คนนะครับที่มาเที่ยวพักผ่อนกันในช่วงเวลานี้ ปลายฝนต้นหนาว นะครับ สำหรับวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับก็มีลมพัดอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ก็
ก็ชมกันไปยาวๆเลยนะครับ
ลาน สัต นาคราชนะครับอยู่ทางโน้นนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นประเทศลาว นะครับแขวง คำมอด นะครับ แขวงคำมอดประเทศลาวตรงข้ามกับจังหวัดนครพนม นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับแม้จะเป็นเวลาบ่าย 2 โมงแล้วก็ตาม เนาะ แล้วก็มีลานกิจกรรมนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม นะครับเราเดินไปดูกันเลยนะครับกับพี่โก้และพี่โก้ อันนี้ภาคสันนิติ มันจะลบหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ตอนเย็นน่าจะมีกิจกรรม อันนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับพระกรณียกิจต่างๆของพระองค์
ครับสำหรับนครพนมเองนะครับนอกจากจะเป็นเมืองที่มี ทัศนียภาพและก็ภูมิประเทศที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงแล้วนะครับก็ยังมีประวัติความเป็นมาที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ก็หลายๆท่านก็ทราบดีแล้วว่ามีความเกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์กับลักษณะของสถาปัตยกรรมที่ ร่วมสมัยต่างๆนะครับแล้วก็ เรื่องของ ประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับแล้วก็มาเที่ยวชมกันดูเนาะ
โอเคเลย อนุสรณ์ชาวเวียดนามอนุสรณ์ โอเค ไป
สำหรับในช่วง High Season ในช่วงนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทุกที่ทั่วประเทศไทยนะครับได้ออกท่องเที่ยวกันนะครับในทุกๆจังหวัดนะครับก็เพื่อมาชมความงดงามต่างๆแล้วก็เพื่อเป็นการพักผ่อนแล้วก็ดูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นนะครับไทยเที่ยวไทยไทยเจริญนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะโรงแรมแลนด์มาร์คนครพนมค่ะ
ค่ะ สอบถามห้องพักค่ะ
ค่ะสำหรับวันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้นะคะว่างไหมคะ
วันนี้ห้องพักเต็มขออภัยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเคซีรีส์ค่ะ
ค่ะ สอบถามค่ะ
จ้า
วันนี้มีห้องพักว่างไหมคะ
วันนี้ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สุดเลยเล่าจะนอนที่เสาธงโรงเรียน
เอาล่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตองเจ็ดไหมคะ
ครับ
จะสอบถามห้องพักค่ะ
ครับ สอบถามได้เลยครับ
วันนี้มีห้องพักว่างไหมคะ
วันนี้เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วเหรอคะ
ครับ
ครับวันนี้เราก็พักที่พักพิงอิงโขงครับจังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศมันอยู่ชั้น3นะครับ
แต่ก็ดูเหมือนโชคชะตาก็ไม่ได้เล่นตลกซะทีเดียวนะครับ ก็ยังเหลือที่พักอีกหนึ่งแห่งให้พวกเราได้พักกันนะครับ
นี่เราก็มาอยู่ที่อาสนวิหารแล้วนะครับ แล้วเราจะไปดูอาคารนั้นครับ
จะไปดูใช่ไหมคะ
มาแล้วต้องดูให้หมด ครับแล้วนี่ก็คืออาคารนะครับเป็นทรง ยุโรป แบบสมัยเก่านะครับของภายในอาสนวิหาร นะครับ นี่ก็เป็นตัวโบสถ์
เอาแล้วมาแล้วยังไม่แดงเลยพ่อ พ่อไม่กดอะไรเลย
คณะนกขมิ้นทัวร์ของเราก็ออกไป ที่ถนนคนเดินต่อนะครับ เพื่อไปชมบรรยากาศยามเย็นของ ถนนคนเดินจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมีการจำหน่ายสินค้า ต่างๆนะครับ ในรูปแบบของตลาดนัดถนนคนเดินจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่ามาเดินเที่ยวเดินชมกันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ บรรยากาศก็หนาวนิดๆนะครับวันนี้เนื่องจากวันนี้มีลมแรงพอสมควรนะครับผู้คนก็มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ยามสาวลมลอยลงริมฝั่งโขงยามแลง ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชาย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วติดตามตอนต่อไปนะครับ จังหวัดบึงกาฬอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เจ้าเอ๋ยไหลหลังดัง